Siria Jaz ปี 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการและกลายเป็นรถยนต์ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ทันที ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่เหนือความคาดหมายซีเรียมอเตอร์ได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างเต็มภาคภูมิ และแจ๊สรุ่นใหม่นี้ก็เป็นตัวแทนของแนวคิดนั้นอย่างแท้จริง เมื่อมองภายนอก Siria Jaz มีเส้นสายที่ดูโฉบเฉี่ยวล้ำอนาคตด้วยไฟหน้า LED แบบแถบเรียวยาวกระจังหน้าสไตล์โมเดิร์นและเส้นโค้งที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทุกจุด ตัวถังรถผลิตจากวัสดุคอมโพสิตและไฟเบอร์รีไซเคิลที่ทั้งเบาและแข็งแรง ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดน้ำหนักและแรงต้านอากาศ ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ขุมพลังของแจ๊คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมกว่า 280 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาเพียง 6 วินาทีทำให้การขับขี่ในเมืองหรือทางหลวงเป็นเรื่องสนุกและคล่องตัว นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะยังช่วยควบคุมแรงบิดให้เหมาะกับทุกสภาพถนน เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการเดินทาง แบตเตอรี่แบบ Solid State รุ่นใหม่มอบระยะทางการวิ่งสูงสุดถึง 700 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง พร้อมรองรับการชาร์จด่วนแบบ 300 กิโลวัตต์ที่สามารถเติมพลังจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 15 นาทีเหมาะสำหรับชีวิตเร่งรีบในยุคดิจิทัล ส่วนการชาร์จที่บ้านก็ทำได้สะดวกผ่าน Wallbox 22 กิโลวัตต์ที่มาพร้อมรถ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแห่งอนาคตที่แฝงไปด้วยความหรูหรา แผงคอนโซลแบบลอยตัวพร้อมจอ OLED ขนาด 15 นิ้วแสดงผลระบบนำทางเพลงการตั้งค่ารถและเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างไร้รอยต่อ นอกจากนี้ยังมีระบบ HUD แบบโฮโลกราฟิกที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นกระจกหน้ารถอีกด้วย เบาะหนังวีแกนและวัสดุตกแต่งภายในที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เติมเต็มความรู้สึกพรีเมียมให้กับผู้โดยสาร Siria Jaz ยังมาพร้อมระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 4 ผ่านแพลตฟอร์ม Sense AI 5.0 ซึ่งสามารถควบคุมรถได้เต็มรูปแบบในเขตเมืองที่รองรับ ไม่ว่าจะเป็นการจอดรถอัตโนมัติ การเปลี่ยนเลนเอง หรือการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ ระบบจะทำงานอย่างราบรื่นเสมือนมีผู้ขับที่เชี่ยวชาญนั่งอยู่หลังพวงมาลัย ทั้งหมดนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดความเครียดจากการขับขี่ เทคโนโลยีการเชื่อมต่อของแจ๊ก็ล้ำหน้าไม่แพ้ใครรองรับการสื่อสารแบบ V2X บนเครือข่าย 5G ทำให้สามารถสื่อสารกับรถคันอื่นหรือโครงสร้างพื้นฐานได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นไฟจราจรอัจฉริยะหรือการแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินล่วงหน้าแจ๊ก็พร้อมตอบสนองได้ทันทีและระบบ OTA ก็ช่วยให้อัปเดตซอฟต์แวร์ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ อีกจุดเด่นที่ทำให้แจ๊แตกต่าง คือแนวทางความยั่งยืนในการผลิต โรงงานผลิตรถเป็นแบบ carbon neutral ส่วนประกอบของรถกว่า 85%สามารถรีไซเคิลได้วัสดุหุ้มเบาะทำจากพืชธรรมชาติ โฟมเบาะใช้วัสดุชีวภาพ และฉนวนเสียงในรถใช้เส้นใยจากผ้ายีนเก่าและพลาสติกจากทะเล ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในคราวเดียว การใช้งานจริงก็สะดวกครบครันพื้นที่เก็บสัมภาระมากถึง 520 ลิตรพร้อมช่องเก็บของลับทั้งด้านหน้าและใต้พื้นรถ ระบบกุญแจอัจฉริยะการจอดรถด้วยมือถือและการตั้งค่าโปรไฟล์ผู้ขับส่วนตัว ล้วนแต่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างน่าประทับใจ ในด้านความปลอดภัยแจ๊สติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่นระบบเบรกอัตโนมัติแบบคาดการณ์ล่วงหน้า ระบบหักเลี้ยวหลบหลีกฉุกเฉินและการแจ้งเตือนภัยผ่าน AI หากเกิดเหตุระบบจะเชื่อมต่อหน่วยกู้ภัยทันที อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัย 6 จุดโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกและระบบตรวจจับเด็กในรถเมื่อจอด Siria Jaz 2026 เตรียมวางจำหน่ายทั่วโลกในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ในกลุ่มรถไฟฟ้าระดับพรีเมียม พร้อมตัวเลือกการเป็นเจ้าของที่ยืดหยุ่น ทั้งแบบซื้อขาดเช่ารายเดือนหรือใช้ผ่านแพลตฟอร์มแบ่งปันรถผ่านแอปของบริษัท นี่ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตที่จับต้องได้ Siria Jaz คือความสมดุลของความหรูหราสมรรถนะและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่จะพาคุณสู่อนาคตอย่างมั่นใจแจ๊คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของปี 2026 หากคุณต้องการคำบรรยาย YouTube พร้อมแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดสำหรับวิดีโอนี้ในรูปแบบภาษาไทย โปรดแจ้งได้เลยครับ